บางอีบางอี กลับไปเลยกลับไปเลย
รูปแปลกต้องการ
เทศบาลบ้านไร่นะครับ
โอเค
เอานายกจะคุยอะไรสักนิด
ครับก็ขอบคุณ ทาง กลุ่มจักรยานนะครับแต่ละพื้นที่ ที่ได้เข้าพื้นที่มาได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเรานะครับและขอต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง
ครับ
แล้วก็อยากจะให้บ้านไร่มีของดีๆที่ท่านได้เยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจะมีอ่างขึ้นมาเกิดอีกอ่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็สำรวจไปที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นปอดนะครับในการดูแล ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องต่างพื้นที่ที่เข้ามาหรือว่าพี่น้องในชุมชนของพวกเรานะครับต้องมีปอดเพื่อที่ออกกำลังกายเป็นพื้นที่ใกล้ภูเขามีหมอกทะเลหมอกเช้านี้ก็ยังมีนะครับ ก็เป็นโอกาสดีขอขอบคุณทีมจักรยาน จากที่ต่างๆทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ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  ร้านขนมจีนนะครับ ครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินนะครับ
ชาบีเยอะกินไม่ร้อน ชาบีเยอะกินไม่ร้อนชาบี
ความจริงก็เป็นโค้งเนี่ยเราร้อย
ขนมจีนครับขนมจีนขนมจีน
กินไม่ลง
ครับ
ปากยก
ไม่กินขนมจีน
บรรยากาศร้านขนมจีนนะครับ อ๋อครับ ออกกันแล้วนะครับออกกันแล้วไม่พูดกับใครแล้วกินแล้วกินแล้ว ผม เดี๋ยวก่อนยังไม่อยู่ที่ ครับ อร่อยครับอร่อย โอเคละ อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณก็ขนมจีนแล้ว
ครับครับ เดี๋ยว ยังไม่กินยังไม่กิน ภาพก่อนภาพก่อน พอเห็น ลุงแววยังไม่กินผมก็ยังไม่กินเดี๋ยว
จำไม่ได้ จำล้วงไม่ได้
อ๋อลุงแวว
ทำไมครับอาจารย์คุยอะไร
คุยวันนี้กิจกรรมวันนี้
อ๋อกิจกรรมวันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีพร้อมทั้งมาเยี่ยมบ้านพี่เปียพี่ละด้วย
ครับ
นะก็นับว่าเป็นเรื่องที่สมควรจะมาอีกสักรอบถ้ากินฟรี
ผมว่านี่ลุงแวว ดูเรียนเลยตรงนี้ดูผลไม้นี่ผลไม้เยอะเดี๋ยวนี้
อ๋อช่วงหน้าผลไม้เหรอ
ครับครับ
นี่มีทุเรียน
ครับ
แต่ที่ขาดไม่ได้คือกล้วยน้ำว้า
ครับกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ามีทุเรียนมีอะไรอีกแถวนี้สตอ
ครับ
มังคุดยังมีอยู่งั้นก็มีโอกาสเราก็จะปั่นมาตามฤดูกาลก็ได้หรือจะมาบ่อยๆก็ไม่มีปัญหา
ครับครับครับ
มาแล้วก็แวะมาเยี่ยมพี่เปียแล้วกัน
ครับครับผมครับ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 